สวัสดีค่ะ Kimberley นะคะ นี่ก็เพิ่งออกกำลังกายเสร็จนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรีบล้างหน้าทันทีเลยนะคะ ซึ่งเหมาะเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้คิมจะสวมรอยเป็นบล็อกเกอร์นั่นเองนะคะ ซึ่งจะมารีวิว Smooth E Baby Face Gel ทั้งหมด สาม แบบให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ซึ่งตัวแรกนะคะก็คือ Smooth E Baby Face Gel เหมาะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายเบาบาง ไม่ก่อให้เกิดสิวนะคะ แล้วก็แพทย์ผิวหนังเนี่ยแนะนำเลยค่ะ ตัวต่อไปเนี่ยก็คือตัว Smooth E White Baby Face Gel ซึ่งจะช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสนะคะ เพราะว่ามี Alpha Arbutin นะคะเป็นสารธรรมชาตินะคะ ซึ่งไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองกับผิวแน่นอนค่ะ อ่อนโยนมากๆเลย ส่วนตัวต่อไปเนี่ยก็คือ Smooth E Baby Face Liquid Facial Cleanser นี่นะคะก็คือไม่มี oil ไม่มีน้ำหอมนะคะ แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ ซึ่งไม่เกิดการระคายเคือง ไม่ก่อให้เกิดสิวนะคะ สามตัวเนี้ย คิม love มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาล้างหน้าให้ดูนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครไม่อยากเป็นสิวนะคะ ก็ต้องใช้ Smooth E Baby Face Gel แบบคิมนะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับคนผิวแพ้ง่าย และแพทย์ผิวหนังเนี่ยก็แนะนำด้วยนะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองกันดีๆนะคะ